สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดาโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงเป็นพระธิดาพระองค์โตในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทั้งทรงเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ด้วยพระอัจฉริยภาพและผลแห่งความภาคเพียร ทำให้ทรงสำเร็จการศึกษา ทั้งดุษฎีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยคอร์เนล ประเทศสหรัฐอเมริกา และทรงเป็นเนติบัณฑิตไทย พร้อมกัน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในส่วนของพระราชกรณียกิจ ทรงเข้ารับราชการในตำแหน่งอัยการผู้ช่วยสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักอัยการสูงสุด สู่รองอัยการจังหวัด และอัยการจังหวัดระหว่างทรงปฏิบัติราชการด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ได้ทรงริเริ่มโครงการกำลังใจ หรือ Inspire ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เน้นการให้ความช่วยเหลือผู้ต้องขังหญิง เด็กติดผู้ต้องขังหญิง และผู้ต้องขังที่ตั้งครรภ์ในเรือนจำ ทั้งในด้านวัสดุอุปกรณ์ การให้การฝึกอบรม การให้บริการทางการแพทย์ ตลอดจนการฟื้นฟูจิตใจ จนได้รับความสนใจจากนานาประเทศต่อมาทรงโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูต ประจำคณะกรรมาธิการแห่งสหประชาชาติ ว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรม และความยุติธรรมทางอาญา ณ กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สู่เอกอัครราชทูตวิสามัญ ผู้มีอำนาจเต็ม ได้แก่สาธารณรัฐออสเตรีย ประเทศสโลวาเกีย ประเทศสโลวีเนีย ก่อนทรงกลับมารับตำแหน่งอัยการจังหวัด สู่อัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการภาคสอง สำนักงานอัยการสูงสุด ไม่เพียงทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจในหน้าที่ราชการแต่เพียงเท่านั้น หากทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจด้านอื่นๆ เพื่อความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์ ได้แก่ทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ในการสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐและเอกชน มาร่วมกันเกื้อหนุนให้ประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในยามทุกข์ยากจากภัยธรรมชาติที่รุนแรงมูลนิธินภาในพระดำริ ที่เน้นช่วยเหลือและให้โอกาสทางอาชีพแก่กลุ่มผู้ด้อยโอกาส อันเกิดจากผลที่ได้รับทางกฎหมายและทางด้านสังคม ทั้งการประทานทุนการศึกษาสำหรับผู้ต้องการศึกษาต่อปริญญามหาบัณฑิตด้านกฎหมาย ณ Cornell Law School มหาวิทยาลัยคอร์เนล ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทรงจัดตั้งทุนพัชรกิติยาภา เพื่อการศึกษากฎหมาย ซึ่งรับสมัครเพื่อคัดเลือกจากผู้ที่จบปริญญาบัณฑิตด้านกฎหมาย และสอบไล่เนติบัณฑิตของเนติบัณฑิตยสภาตามเงื่อนไขที่ทุนดังกล่าวกำหนดไว้ เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาได้นำความรู้มาแก้ไขปัญหาของประเทศ ต้องอาศัยกฎหมายเป็นเครื่องมือ ด้วยพระปรีชาสามารถและพระจริยวัตรอันงดงาม ส่งผลให้หลายองค์กรต่างทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัลต่างๆ เช่น กองทุนการพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติ หรือยูนิเฟม สำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายตำแหน่ง ทูตสันตวไมตรี ในการต่อต้านความรุนแรงต่อสตรี ด้านหลักนิติธรรม ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และสำนักงานป้องกันยาเสพติดและปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัล Medal of Recognition ในฐานะที่ทรงมีบทบาทสำคัญในระดับนานาประเทศ และในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงประดับพระยศ พลเอกหญิง ให้แก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดาและทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ และนี่ก็คือพระราชประวัตินะคะของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดาค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะ คุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วงค่ะ ว่ากลัวจะมีผลกระทบมาถึงประชาชนนะคะ ทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ท่านก็มีความห่วงใยต่อสถานการณ์ความกดอากาศสูงจากจีน ปกคลุมประเทศไทยทำให้สภาพอากาศนิ่ง ลมสงบและชั้นบรรยากาศผกผัน คล้ายฝาชีครอบนะคะ ก็ส่งผลให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก แล้วก็เกิดหมอกควันข้ามแดนค่ะ ไฟไหม้ป่าพรุ โดยเฉพาะแหล่งกำเนิดหลักของการจราจรนะคะ ก็คือรถยนต์ดีเซล การเผาไหม้ในที่โล่ง และโรงงานอุตสาหกรรม มีการสะสมมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นค่ะ ในจังหวัดต่างๆ ซึ่งบางพื้นที่เนี่ยก็เกินกว่ามาตรฐานนะคะ แล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุ เด็กเล็ก สตรีตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ผู้มีโรคประจำตัวค่ะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ จึงได้มีการสั่งการให้ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ขับเคลื่อนแผนรับมือป้องกันและแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุด ห้า ซึ่งถือเป็นวาระแห่งชาติที่ทำให้เกิดขึ้นในทันทีค่ะ โดยย้ำให้ถอดบทเรียนที่ผ่านมานะคะ รับมือกับปัญหาทั้งฝุ่นพิษ ไฟป่าหมอกควัน และร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ระดับพื้นที่ค่ะ ให้ความสำคัญครอบคลุม ทั้งการสื่อสาร การป้องกันและการเผชิญเหตุไปพร้อมๆกันนะคะ โดยจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการในเชิงพื้นที่ การป้องกันและก็ลดประสิทธิภาพที่ต้นทาง การบริหารจัดการด้านมลพิษ แล้วก็เฝ้าระวัง การให้ความช่วยเหลือดูแลกลุ่มเสี่ยงอย่างใกล้ชิดค่ะ นอกจากนี้ท่านก็ยังเน้นย้ำนะคะ ให้ได้มีการประสานแล้วก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหลายส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะเพิ่มความเข้มงวดคุมเข้มแหล่งกำเนิด ด้วยการบังคับใช้กฎหมาย กำหนดมาตรการ แล้วก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการ ประชาชน รวมทั้งการสร้างเครือข่ายจิตอาสา มีส่วนร่วม แล้วก็ประชาสัมพันธ์ทำให้เกิดความเข้าใจในทุกกลุ่มเป้าหมายไปพร้อมๆกันค่ะ ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการควบคุมพื้นที่ แล้วก็สภาพคล่องทางการจราจรไม่ให้เกิดมีการสะสมของรถในเขตเมืองมากเกินไปนะคะ แล้วในส่วนของกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็จะได้เข้ามามีส่วนในการส่งเสริมผู้ประกอบการขนส่งลดมลพิษจากยานพาหนะค่ะ การตรวจสภาพรถควันดำนะคะ การควบคุม แล้วก็การใช้ยานพาหนะเครื่องยนต์ดีเซล โดยเฉพาะรถยนต์สาธารณะค่ะ ทางด้านกระทรวงพลังงานในการส่งเสริม และก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบกิจการน้ำมันนะคะ นำน้ำมันดีเซลที่มีค่ากำมะถันต่ำ หรือว่าคุณภาพมาตรฐานเทียบเท่ายูโรไฟว์ออกมาขายในช่วงวิกฤตค่ะ ทางกระทรวงมหาดไทยก็จะต้องช่วยในการสนับสนุนเตรียมการรับมือการป้องกันอัคคีภัย แล้วก็การควบคุมการเผาในที่โล่งนะคะ ในพื้นที่ท้องถิ่น ทางกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ก็จะต้องเข้ามาช่วยดูในการตรวจสอบควบคุมโรงงานอุตสาหกรรม ในเขตเมืองนะคะ แล้วก็เขตอุตสาหกรรมกรุงเทพมหานครค่ะ ในการควบคุมการจราจรนะคะ การสร้างขนาดใหญ่ การประกอบกิจการที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ รวมทั้งการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะต้องมาทำความเข้าใจกับเกษตรกรค่ะ ไม่ให้มีการเผาวัสดุทางการเกษตร แล้วก็ให้ใช้การฝังกลบนะคะ ทดแทน ทางด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะต้องเข้ามาดูแลในการจัดทำแนวกันไฟ และลดเชื้อเพลิงใกล้ป่าเพื่อไม่ให้เกิดไฟป่านะคะ รวมทั้งกระทรวงการต่างประเทศก็จะต้องมาร่วมกันประสานกับประเทศเพื่อนบ้าน ลดปัญหาไฟป่า หมอกควันข้ามแดนในช่วงวิกฤตอากาศแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะต้องดูแลรักษากันนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นลง แล้วก็ในเรื่องของปัญหาหมอกควันต่างๆ อาจจะเกิดเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพได้ค่ะต่อมาค่ะ ตามที่รัฐบาลได้ขอให้ส่วนราชการช่วยสนับสนุนรับซื้อลำไยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากกรณีผลไม้ล้นตลาด แล้วก็ผลไม้ที่มีราคาตกต่ำนั้นเนี่ยนะคะทางหน่วยขึ้นตรงของกระทรวงกลาโหมค่ะได้มีการแบ่งมอบให้จัดซื้อลำไยจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยแปดสิบสองตันจากเกษตรกรภาคใต้ที่ประสบปัญหาราคาตกต่ำและปริมาณผลผลิตล้นตลาดนะคะพร้อมทั้งขอความร่วมมือให้ส่วนราชการเนี่ยช่วยสนับสนุนการจำหน่ายลำไยของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะผ่านช่องทางของหน่วยงานทุกช่องทางค่ะโดยทางกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยนะคะก็ได้มีการสนับสนุนจัดซื้อลำไยจำนวนสิบสองตันเพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการช่วยแบ่งเบาภาระของเกษตรกรแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะในการพัฒนาประเทศเพื่อช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ส่วนราชการในกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะจึงได้มีการสนับสนุนการจัดซื้อลำไยดังกล่าวค่ะเพื่อเป็นการลดความเดือดร้อนของเกษตรกรในเบื้องต้นนะคะและสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะทางด้านพลเรือเอกทรงวุฒิบุญอินทร์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะจะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการในพื้นที่ความรับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสองหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อรับทราบปัญหาและข้อขัดข้องตลอดจนข้อเสนอแนะของหน่วยงานอันจะนำมาซึ่งการเพิ่มบทบาททางด้านการพัฒนาเพื่อความมั่นคงของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยในการสนับสนุนการเตรียมความพร้อมระบบป้องกันประเทศในพื้นที่รับผิดชอบต่อไปค่ะคุณผู้ฟังคะและในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็กังวลนะคะเพราะว่ามีผู้ที่ได้รับเชื้อโอไมครอนเนี่ยได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยแล้วนะคะทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค โดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้มีการติดตามให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อโควิดกลายพันธุ์โอไมครอนที่มีการแพร่ระบาดเร็วกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมาเนี่ย สองถึงห้า เท่าผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ค่ะจะไม่มีอาการหรือหากมีอาการเนี่ยก็จะมีอาการน้อยนะคะคล้ายๆกับการเป็นไข้หวัดผู้ติดเชื้อในต่างประเทศส่วนใหญ่ค่ะไม่ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อโอไมครอนเนี่ยเสียชีวิตนะคะสิ่งที่ประชาชนจะต้องปฏิบัติในช่วงนี้ค่ะก็คือการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้ครอบคลุมมากที่สุดนะคะการใช้มาตรการป้องกันส่วนบุคคลที่เข้มงวดเช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือการเว้นระยะห่างนอกจากนี้ยังต้องยกระดับการเฝ้าระวังนะคะณช่องทางเข้าออกประเทศแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทำการสุ่มตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงและผู้ป่วยไข้ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าคลัสเตอร์เนี่ยนะคะไม่ให้เกิดเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาอีกส่งตัวอย่างเชื้อที่พบจากผู้เดินทางหรือว่ารายที่สงสัยเพื่อตรวจหาเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะหากพบปัญหาหรือข้อสงสัยก็สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ทางสายด่วนศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า โทร หนึ่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยจากกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะติดตามรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันพิรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย